วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ประเภทของวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA โดยใช้ หก ดี Model โรงเรียนสนมวิทยาคาร อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ยุทธศาสตร์แก้วดี โรงเรียนสนมวิทยาคารมีการขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA ด้วยโปรแกรมการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล Program for International Students Assessment หรือ PISA โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินคุณภาพของระบบการศึกษา ในการให้ประชาชนมีศักยภาพ หรือความสามารถพื้นฐานจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในโลกของการเปลี่ยนแปลง โดย PISA เน้นการประเมินสมรรถนะของนักเรียนเกี่ยวกับการใช้ความรู้และทักษะในชีวิตจริง มากกว่าการเรียนรู้ตามหลักสูตรในโรงเรียน โดยนักเรียนโรงเรียนสนมวิทยาคาร ยังคงต้องได้รับการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น จึงได้มีการออกแบบการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA โดยการนำเอานวัตกรรม S N W หก ดี Model สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะความสามารถในการแก้ปัญหาของผู้เรียนแบบ หก ดี Model วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA ให้นักเรียนมีศักยภาพและมีความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง สอง เพื่อพัฒนานักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำแบบทดสอบ ตามแนวทางการประเมินของ PISA ที่หลากหลาย สาม เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบ PISA Style Online Testing และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมินของ PISA เป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนสนมวิทยาคาร จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย มีศักยภาพ และมีความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง สอง นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำแบบทดสอบตามแนวทางการประเมิน PISA ที่หลากหลาย สาม นักเรียนได้รับการพัฒนา มีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบ PISA Style Online Testing และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหา ตามแนวทางการประเมิน PISA ขั้นตอนในการดำเนินงาน การสร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษา Innovation โรงเรียนสนมวิทยาคารได้ใช้นวัตกรรมมาช่วยขับเคลื่อนในการพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง สาม ด้านของผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้รูปแบบการสอน หก ดี Model จากการศึกษาแนวคิด ทฤษฎี และหลักการเกี่ยวกับการสอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนสนมวิทยาคารจึงได้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามกระบวนการ หก ดี Model ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมความสามารถเฉพาะด้านตามความสามารถของผู้เรียน ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงขึ้น สอง ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีการนำรูปแบบการบริหารจัดการแบบ หก ดี Model ที่มีคุณภาพ มาบูรณาการกับแผนการจัดการเรียนรู้ และสามารถนำมาพัฒนาองค์กรได้ สาม ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการแบบ หก ดี Model ที่มีคุณภาพ สามารถนำมาสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนข้างเคียงหรือชุมชนได้ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ได้รับนโยบายการส่งเสริมพัฒนาจากต้นสังกัด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่ส่งเสริมให้โรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัด ให้มีการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA สอง ได้รับนโยบายการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA จากคณะผู้บริหารโรงเรียนสนมวิทยาคาร สาม ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการกลุ่มบริหารวิชาการ และคณะกรรมการตามคำสั่งดำเนินการ และคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมินของ PISA การติดตามเข้าลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกใหม่ การเข้าระบบทำแบบฝึกทักษะ การแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมิน PISA โดยเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน สี่ ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และผู้ปกครองนักเรียน ในการติดตามการเข้าลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกใหม่ และการเข้าระบบทำแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมิน PISA บทเรียนที่ได้รับ การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางการประเมิน PISA โดยการใช้นวัตกรรม หก ดี Model จึงส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ หนึ่ง นักเรียนให้ความใส่ใจในกิจกรรมการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น และนักเรียนมีความดูแลเอาใจใส่ในการเรียน สอง ร้อยละของผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในระดับโรงเรียน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบแปดจุดเจ็ดสอง สูงกว่าระดับประเทศที่มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบสี่จุดสี่เจ็ด สาม ร้อยละของผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ มีระดับคะแนนเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษ มีระดับคะแนนเฉลี่ยที่ต่ำกว่าระดับคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ นักเรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียน ห้า นักเรียนได้รับการส่งเสริมความสามารถเฉพาะด้านตามความสามารถของผู้เรียน ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ คณะครูโรงเรียนสนมวิทยาคาร มีรูปแบบการบริหารจัดการแบบ S N W สู่ หก D Model ที่มีคุณภาพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สมรรถนะของผู้เรียน เรียกว่าความฉลาดรู้ Literacy ใน สาม ด้าน ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนสนมวิทยาคารขอขอบคุณค่ะ